สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแม็กจารัตนะครับ วันนี้ มาดูเจ้าพี่หมายนะครับ ทำกาวนาครับ ไม่ทำแพ็คคู่เลยครับ
แม็กจารัต ช่อง ยูทูบ ชื่อดังนะครับผม ผมไม่ต้องมา
นี่ครับจานเดาะนะครับ มาจากเกี่ยวข้าว
ไม่อยู่
นี่จัดโดยช่างนัยดีเซล
ครับ
ก็เปิดไล่นกครับ
ไปเล่น
เปิดไล่นกข้าวครับ
เอาออกรวงนะ
ข้าวจะสุกแล้วครับ
เปิดไล่นก
ครับ มะลินินครับเป็นข้าวมะลินินมั้ย เม่เม่ซักเครื่อง
เปิดเล่นเลย เขาบ้านเราก็นี่เลยฟองปิงปองเลย
เสียง เสียง
อ้าว
ฮะ
นี่ครับติดเครื่องแล้วครับ มาดูลีลาครับ สุดจัดครับ
ต้องชูลูกอีสาน
ชื่อ
เสียงหนักกว่าเดิมไหม
ชื่อ
หนักกว่า
เสียงหนักเยอะ
ว่าหนักหนักกว่าเดิม เสียงเรา ได้ครับเกือบได้ครับ ไอ้เสียงก็ยอมแพ้พี่พายแล้ว เต้เป็นคน เนี่ย ดีครับ นะ ได้ยังไง เขาอยากเซ่อะ
ออกมาเลย
นั่นเลย เขาเข้าไปเขาไม่ได้ออกมาเมื่อกี้เขาเข้าแต่
เข้าไปแล้วบอก
ครับ
เสียงเดิมไหมไม่ใช่นะ
เสียงแน่นน่าจะแน่นแน่นกว่าเดิมครับ
แน่นที่ไหนเราได้ทำเครื่อง
<laughs>
เสียงโหดเราบอกว่าเสียงโหด
โอ้ โดนไปหนึ่งดอกก็
เอา
เฮ้
เอาชุดอะไรเมื่อกี้ ห้าร้อย ห้าร้อยเดินเบาห้าร้อยไหมห้าร้อยเห็นไหม ต่อผิดเส้นมาแล้วโอ้โหบานเลย เยอะก็ขึ้นพันกว่าของเดิม นอกต่อขาวดำเอไปต่อเขียว แต่แสดงว่าหลอดโซ่เขาไม่ต่อเขาต่อให้ผ่านสวิตช์อย่างเดียว
ดอกรักด่าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจ้าพี่ไม้
ดอกรักด่างดอกรักด่างครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณสักสองแสน ดอกรักด่าง
ต้องรักดัง
ต้นกล้วยกระด่างงั้นเลย
ดอกรักด่างครับ
ขอคำคมคนละคำนะครับ
คำไม่คุ้
ตามไปดูต้นมะพร้าวด่างว่ะ
เธอเธอก็เหมือนตรู
เดี๋ยวเดินรูรูเธอใหญ่จัง
เธอก็เหมือนตรู
ฉันพลาดที่เอาเข้าไป เดี๋ยวมะพร้าวด่าง
เดี๋ยวไปไปขอคำคมช่างเขียวหนะครับ
พูดพูดสโลแกนช่างในก็ได้ เบิ้ลทีอะไรกระพือนะ
เบิ้ลที่หิกพือ พยายามอะไรนะ
บางทีอะไรก็พลือตามปี
เวียดนาม มีเวียดข้างหน่อย
เดี๋ยวใจซาเอ้ย
เวตมัดปวงก็เลย
คือ โอ้
โอ้น้ำเต็มท่อเสียแล้วเนี่ย น้ำเต็มรู
ไม่ได้เจาะ
เต็มเลย เดี๋ยวจะได้ไปลองแล้วครับ
เน่ไปลองไป
อ่ะพี่เขียวหลบหน่อยครับเดี๋ยวลอง
ดินดินมันหนัก
ทำหลัง
มาเลย
ลองคันนี้ก่อน
มาแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวลองเจ้าพี่ไม้ครับ
ขับโดยเสียมือครับ จับมือ เราไม่ชมเลยมากกว่า ไม่หล่อนะ
<laughs> ตัดได้ให้เอาชั้นหนึ่งมาลอง อ๋อสุดจัดเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เสียไม่พอใจครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยว ต่อไปไปลองคันไทยเสียงครับ